ตำรวจเข้าควบคุมตัวแพทองธารกลาง VIP แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงถูกพาตัวไป เรื่องราวที่ไม่คาดคิดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ความหรูหราของห้องรับรอง VIP ดูราวกับภาพวาด แสงไฟสลัวสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบ กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นคละคลุ้งทั่วบริเวณ แพทองธารนั่งอยู่บนโซฟานุ่ม เธอกำลังจิบชาอย่างสบายใจ อ่านข่าวจากแท็บเล็ตส่วนตัว เสียงกระซิบเบาๆจากพนักงานด้านหลัง บ่งบอกถึงความผิดปกติบางอย่าง ประตูห้องรับรองเปิดออกช้าๆ ชายฉกรรจ์ในชุดเครื่องแบบปรากฏตัว ตราสัญลักษณ์ตำรวจบนแขนเสื้อเด่นชัด หัวใจของแพทองธารเต้นระรัว ความสงบเมื่อครู่มลายหายไปสิ้น สายตาคมกริบของตำรวจจ้องมาที่เธอ ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่าง หนึ่งในตำรวจเดินตรงเข้ามา ท่าทางสุภาพแต่แฝงด้วยความเด็ดขาด คุณแพทย์องค์ธารชินวัตรใช่ไหมครับเสียงทุ้มต่ำถาม เธอพยักหน้าอย่างช้าๆรู้สึกเหมือนลำคอแห้งผาก เราขอเชิญคุณไปกับเราครับตำรวจกล่าวต่อ ความตกใจแล่นวาบเข้ามาในความคิด ไม่มีคำอธิบายไม่มีเหตุผล เพียงแค่คำเชิญที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เธอพยายามรวบรวมสติ มองหาความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง แต่ทุกคนในห้องรับรองต่างหันหน้าหนี เหมือนไม่มีใครอยากเป็นพยาน แพทองธารลุกขึ้นยืนช้าๆขาของเธอรู้สึกอ่อนแรง ความสับสนปกคลุมทุกอนูของจิตใจ ตำรวจสองนายยืนขนาบข้างเธอ ราวกับเป็นผู้ต้องหาสำคัญ ทางเดินยาวเหยียดดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้องกังวาน สายตาหลายคู่จับจ้องมาที่เธอ เสียงซุบซิบนินทาดังแว่วเข้ามาในหู ความอับอายถาโถมเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว เธอพยายามเชิดหน้าขึ้น แต่ความรู้สึกภายในใจกลับสั่นคลอน แสงแฟลชจากกล้องสว่างวาบ นักข่าวจำนวนมากยืนรออยู่ด้านนอก เสียงตะโกนถามคำถามเซ็งแซ่ ตำรวจเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น พาเธอผ่านกลุ่มนักข่าวไปอย่างรวดเร็ว รถตำรวจคันหนึ่งจอดรออยู่ ประตูหลังเปิดออกต้อนรับเธอ แพทองธารก้าวเข้าไปในรถอย่างจำ แพทองธารก้าวเข้าไปในรถอย่างจำใจ ประตูรถปิดลงอย่างเงียบเชียบ ความมืดและเงาในรถโอบล้อมเธอไว้ ภายในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามนับร้อย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เธอไม่ได้ทำอะไรผิด เรื่องราวทั้งหมดมันช่างไม่น่าเชื่อ ชายในชุดเครื่องแบบสองคนนั่งอยู่ด้านหน้า พวกเขาเงียบสงบไม่พูดอะไร บรรยากาศในรถตึงเครียดจนน่าอึดอัด เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟนีออนของเมืองหลวงสาดส่องเข้ามา ภาพของเมืองที่คุ้นเคยดูเหมือนจะผิดแปลกไป ทุกอย่างดูเหมือนภาพลวงตา รถเคลื่อนตัวไปอย่างรวดเร็ว ความเร็วที่ดูเหมือนจะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถนนโล่งกว่าที่เคย หรือเป็นเพราะช่วงเวลาที่ไม่คุ้นเคย เธอรู้สึกว่าการเดินทางนี้ไม่มีที่สิ้นสุด จิตใจของเธอสั่นคลอนอย่างรุนแรง ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาทีละน้อย ไม่ใช่ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้ แต่เป็นความกลัวในสิ่งที่เธออาจจะต้องเผชิญหน้า ภาพของพ่อและแม่ผุดขึ้นมาในความคิด พวกเขาจะรู้เรื่องนี้ไหม พวกเขาจะรู้สึกอย่างไร ความรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวเกาะกินใจ เหมือนเธอกำลังเผชิญหน้ากับพายุร้ายเพียงลำพัง รถหยุดลงอย่างกระทันหัน เสียงเบรกดังเอียด มันเป็นอาคารที่คุ้นตา แต่ในความมืดมันดูน่ากลัวกว่าที่เคย ประตูรถเปิดออก สายลมยามค่ำคืนพัดเข้ามาปะทะใบหน้า มันหนาวเย็นและเจ็บปวด เธอถูกนำเข้าไปในอาคารอย่างไม่รีบร้อน แต่ก็ไม่อนุญาตให้เธอช้า ทางเดินภายในอาคารดูมืดมิด มีเพียงแสงไฟสลัวๆจากหลอดไฟบางดวง บรรยากาศที่เงียบสงบแต่น่าอึดอัด คล้ายกับห้องรับรอง VIP เมื่อสักครู่ แต่ให้ความรู้สึกที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความสงบนี้เต็มไปด้วยความไม่น่าไว้วางใจ เธอถูกนำไปห้องห้องหนึ่ง ประตูถูกเปิดออก ภายในห้องมีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ เขาดูน่าเกรงขาม และมีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากมิตรภาพ ยินดีต้อนรับคุณแพทองธาร เสียงทุ้มต่ำกล่าว เธอรู้สึกว่าทุกย่างก้าวที่เดินเข้ามา มันยิ่งทำให้เธอกลัวมากขึ้น เธอไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป นี่ไม่ใช่การต้อนรับที่เป็นมิตร แต่เป็นเหมือนการเชิญเข้าสู่กับดัก แสงไฟในห้องสว่างกว่าด้านนอก ทำให้เธอเห็นรายละเอียดต่างๆได้ชัดเจน โต๊ะไม้ตัวใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง เก้าอี้อีกตัวถูกจัดเตรียมไว้สำหรับเธอ ชายคนนั้นผายมือให้เธอนั่งลง แพทองธารนั่งลงอย่างช้าๆ ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่เขา รอคอยคำอธิบายในทุกสิ่งทุกอย่าง เรามีบางอย่างที่อยากให้คุณดู เขาพูด ก่อนจะเลื่อนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งมาให้เธอ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ความรู้สึกกลัวเปลี่ยนเป็นความอยากรู้อยากเห็น เธอรับแท็บเล็ตมาถือไว้ในมือ นิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย หน้าจอแสดงคลิปวิดีโอ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ภาพนั้นเป็นภาพของชายคนหนึ่ง เขากำลังสอดซองบางอย่างไว้ใต้โต๊ะอาหาร ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง มันเป็นภาพที่ดูเหมือนไม่มีอะไร จนกระทั่งคลิปซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นใบหน้าของชายคนนั้นชัดเจน มันเป็นผู้ช่วยคนสนิทของเธอเอง ความสับสนเข้ามาแทนที่ความกลัว เธอเงยหน้ามองชายตรงหน้า นี่หมายความว่าอย่างไรเธอถาม เสียงของเธอสั่นเครือเล็กน้อย ดูให้จบก่อนชายคนนั้นตอบ คลิปวิดีโอถูกเล่นต่อ ชายคนนั้นรับซองบางอย่างจากคนอีกคนหนึ่ง คนคนนั้นเป็นนักธุรกิจชื่อดัง ซึ่งเป็นหนึ่งในคู่แข่งทางธุรกิจของเธอ ความจริงที่ค่อยๆเผยออกมา มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรง เธอไม่เคยสงสัยในตัวผู้ช่วยคนนี้เลย ไม่เคยคิดว่าเขาจะทรยศเธอได้ หน้าจอแสดงข้อความบางอย่าง เป็นบทสนทนาที่ถูกถอดออกมา ข้อความเหล่านั้นพูดถึงแผนการ แผนการที่จะทำลายชื่อเสียงของเธอ และครอบครัวของเธอ ด้วยหลักฐานที่ถูกสร้างขึ้น เราจับเขาได้ก่อนที่เขาจะเริ่มแผนการชายตรงหน้าพูด และเขาสารภาพทุกอย่าง แพทองธารรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง ความเจ็บปวดจากการถูกหักหลัง ถาโถมเข้าใส่เธออย่างรุนแรง มันไม่ใช่ความผิดของเธอ แต่เป็นความผิดของคนที่เธอไว้ใจที่สุด แต่ทำไมเธอถาม น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ เพราะเงินและอำนาจชายคนนั้นตอบ มันเป็นเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ทำสิ่งชั่วร้าย ความจริงอันน่าขมขื่นทำให้เธอจุกในลำคอ ความเชื่อมั่นที่เคยมีถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง และนั่นคือเหตุผลที่เรามาเชิญคุณในคืนนี้ เพื่อปกป้องคุณและครอบครัวของคุณ เสียงของชายคนนั้นแฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง อาจจะเป็นความเห็นใจ หรือแค่ความพอใจที่ได้เห็นปฏิกิริยาของเธอ แพทองธารรู้สึกว่าร่างกายของเธอชาไปหมด เรื่องราวทั้งหมดมันเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการได้ จากห้องรับรอง วี ไอ พี ที่หรูหรา มาสู่ความจริงอันน่าตกใจนี้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป และมันทำให้เธอต้องเสียความไว้ใจในใครบางคนไปอย่างไม่มีวันกลับ เธอเงยหน้าขึ้นมองชายคนนั้นอีกครั้ง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสน และความเจ็บปวด เธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป ชีวิตของเธอหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร เธอจะสามารถเชื่อใจใครได้อีกหรือไม่ ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงด้วยความจริงที่โหดร้าย และไม่มีทางแก้ไขได้เลย และไม่มีทางแก้ไขได้เลย แพทองธารนั่งนิ่งอยู่ในห้วงความคิดของตัวเอง ความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังยังคงชัดเจนในใจ มันเป็นความรู้สึกที่เลวร้ายกว่าที่คิดไว้มาก เหมือนถูกมีดกรีดลงไปกลางใจ คุณแพทย์องค์ธารครับ เสียงชายตรงหน้าเรียกสติเธอ เราต้องขอให้คุณเซ็นเอกสารบางอย่าง เขาเลื่อนแฟ้มเอกสารสีน้ำเงินมาให้เธอ แพทองธารมองดูอย่างไม่เข้าใจ นี่คืออะไรคะเธอถามเสียงเบา เอกสารยืนยันตัวตนและการให้ความร่วมมือเขาอธิบาย รวมถึงบันทึกการให้ปากคำเบื้องต้น เธอเปิดแฟ้มดูอย่างช้าๆตัวหนังสือมากมายเรียงรายอยู่ในนั้น เธออ่านไม่เข้าใจในทันที สมองของเธอประมวลผลได้ช้ากว่าปกติ คุณไม่ต้องกังวลครับชายคนนั้นกล่าวต่อ มันเป็นขั้นตอนตามกฎหมายปกติ แพทองธารพยายามรวบรวมสมาธิ อ่านข้อความในเอกสารอย่างตั้งใจ ในที่สุดเธอก็พอจะเข้าใจ มันเป็นเอกสารที่ระบุว่าเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการกระทำของผู้ช่วยของเธอ และเธอให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการสืบสวน เธอหยิบปากกาขึ้นมา มือของเธอสั่นเล็กน้อย เธอลงชื่อในเอกสารแต่ละแผ่น ลายเซ็นของเธอดูไม่มั่นคงเท่าที่เคย ราวกับตัวตนของเธอกำลังสั่นคลอน หลังจากเซ็นเสร็จเธอก็คืนแฟ้มให้เขา ชายคนนั้นรับไปและวางมันไว้ด้านข้าง เราจะให้การคุ้มครองคุณเป็นการชั่วคราวเขาพูด จนกว่าเรื่องนี้จะคลี่คลาย คุ้มครองเธอทวนคำถาม ใช่ครับเขาพยักหน้า เพื่อความปลอดภัยของคุณและครอบครัว คำว่าความปลอดภัยยิ่งทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย ทำไมต้องคุ้มครอง เรื่องราวนี้มันใหญ่โตขนาดนั้นเลยหรือ ความสงสัยเข้ามาแทนที่ความเจ็บปวด เธออยากรู้ความจริงมากกว่านี้ คุณบอกว่าเขาเป็นคนของคู่แข่งธุรกิจของฉัน ใช่ครับชายคนนั้นตอบ และพวกเขาตั้งใจจะทำลายคุณ ทำไมเธอถามเสียงแข็ง เหตุผลหลักคือผลประโยชน์ ถ้าคุณถูกทำลายพวกเขาก็จะได้ขึ้นมาแทนที่ คำตอบนั้นทำให้เธอเข้าใจ แต่ก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกผิดหวัง โลกแห่งธุรกิจมันโหดร้ายขนาดนี้เลยหรือ การต่อสู้กันด้วยวิธีการสกปรกเช่นนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ เธอไม่เคยคิดว่าเธอจะตกเป็นเหยื่อของเรื่องแบบนี้ แล้วฉันจะทำอย่างไรต่อไปเธอถาม เรามีแผนอยู่แล้วครับชายคนนั้นตอบ คุณจะถูกกันตัวไว้ในที่ปลอดภัย จนกว่าเรื่องนี้จะจบลง ฉันไม่สามารถกลับบ้านได้หรือคะ ยังไม่ได้ครับเขาปฏิเสธ เพื่อความปลอดภัยของคุณเอง ความรู้สึกเหมือนถูกคุมขังเริ่มก่อตัวขึ้น แม้จะรู้ว่านี่คือการกระทำเพื่อปกป้องเธอ แต่มันก็ทำให้เธอรู้สึกอึดอัด ราวกับอิสรภาพของเธอกำลังจะถูกพรากไป ฉันจะติดต่อครอบครัวได้ไหมเธอถามต่อ ได้ครับชายคนนั้นตอบ แต่เราจะตรวจสอบทุกสาย เพื่อความปลอดภัยของคุณ ทุกคำพูดที่เขาพูด มันยิ่งทำให้เธอรู้สึกไร้ซึ่งอำนาจ เธอเหมือนหุ่นเชิดที่กำลังถูกควบคุม จากคนที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เริ่มต้นจากชายที่เธอไว้ใจ แพทองธารรู้สึกเหนื่อยล้าเกินกว่าจะคิดอะไรได้อีก ความจริงที่โหดร้ายทำให้เธอหมดเรี่ยวแรง เธออยากจะหนีจากความจริงนี้ ไปอยู่ในที่ที่เธอสามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้ แต่เธอรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ สิ่งต่างๆได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ตลอดกาล ชายคนนั้นลุกขึ้นยืน เราจะให้เจ้าหน้าที่ดูแลคุณอย่างใกล้ชิดเขาพูด ไม่ต้องกังวลครับ แพทองธารพยักหน้ารับคำ เธอไม่มีทางเลือกอื่น เธอต้องยอมรับชะตากรรมของตัวเอง และก้าวเดินไปข้างหน้า แม้จะมองไม่เห็นปลายทางก็ตาม เธอถูกนำตัวออกจากห้อง เจ้าหน้าที่สองคนยืนรออยู่ด้านนอก พวกเขาจะมากับเธอตลอดเวลา จากนี้ไป ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว จากห้องรับรอง วี ไอ พี ที่เคยสบาย มาสู่ความจริงที่โหดร้ายของโลกแห่งอำนาจ มันคือบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเธอ บทเรียนที่สอนให้เธอรู้ว่า บางครั้งคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด ก็สามารถเป็นคนที่ทำร้ายเราได้มากที่สุด แต่บางครั้งคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด ก็สามารถเป็นคนที่ทำร้ายเราได้มากที่สุด แพทองธารเดินตามเจ้าหน้าที่ทั้งสองไปอย่างเงียบเชียบ ภายในใจของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและว่างเปล่า ความรู้สึกที่เคยมีต่อผู้ช่วยคนสนิท ความเชื่อใจความผูกพันทุกอย่างถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยาย เหมือนความทรงจำดีๆที่เคยมีกับเขาถูกลบไปจนหมดสิ้น เจ้าหน้าที่พาเธอไปยังรถอีกคันหนึ่ง ไม่ใช่รถตำรวจคันเดิม แต่เป็นรถส่วนบุคคลสีดำที่ดูธรรมดา ภายในรถมีเบาะนั่งที่นุ่มสบาย แต่ความรู้สึกของเธอมันไม่สบายเลยแม้แต่น้อย คุณแพทย์องค์ธารครับเราจะพาคุณไปพักในที่ที่ปลอดภัยหนึ่งในเจ้าหน้าที่กล่าว เธอเพียงแค่พยักหน้า ไม่พูดอะไร เธอไม่มีแรงจะพูด รถเคลื่อนตัวออกไปอย่างเงียบๆ ความมืดภายนอกดูเหมือนจะสะท้อนความรู้สึกภายในของเธอ ความมืดที่ไร้ซึ่งแสงสว่าง ความหวังที่จะได้กลับไปใช้ชีวิตปกติ ดูเหมือนจะเลือนลางลงไปทุกที โทรศัพท์ของเธอสั่น มันคือสายเรียกเข้าจากคนในครอบครัว เธอลังเลที่จะรับ แต่แล้วก็ตัดสินใจกดรับสาย ฮัลโหลค่ะ เธอพูดเสียงแผ่ว ลูกอยู่ไหนคะเกิดอะไรขึ้น เสียงแม่ของเธอร้อนรน แพทองธารรู้สึกว่าน้ำตาจะไหลออกมา ความเข้มแข็งที่พยายามสร้างขึ้นมา มันพังทลายลงอย่างง่ายดายเมื่อได้ยินเสียงของคนในครอบครัว หนูหนูปลอดภัยดีค่ะแม่ เธอพยายามควบคุมเสียง แต่ก็ทำได้ไม่ดีนัก ใครพาตัวลูกไปลูกไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหม แม่ของเธอถามต่อ ไม่ค่ะแม่ เธอตอบ หนูแค่มาให้ข้อมูลบางอย่าง เธอไม่สามารถเล่าความจริงทั้งหมดให้แม่ฟังได้ กลัวว่าแม่จะตกใจมากเกินไป เขาบอกว่าหนูต้องอยู่กับเขาไปก่อนสักพักเธอพูด จะจะให้หนูติดต่อกลับไปเองนะคะ เธอกดวางสาย ไม่สามารถทนฟังเสียงร้อนใจของแม่ได้อีกต่อไป น้ำตาที่กลั้นไว้ไหลลงมาอย่างช้าๆความโดดเดี่ยวที่รู้สึกเมื่อกี้ มันทวีคูณขึ้นเมื่อเธอต้องโกหกคนที่รักที่สุด รถวิ่งต่อไป ผ่านถนนที่คุ้นเคย แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนกำลังเดินทางไปในที่ที่ไม่รู้จัก ที่ที่ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของเธอ ที่ที่เธอต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเพียงลำพัง ในที่สุดรถก็หยุดลง เป็นบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง อยู่ในย่านที่ดูสงบและเงียบสงบ ไม่มีผู้คนพลุกพล่าน มันเป็นบ้านที่ดูธรรมดา แต่ให้ความรู้สึกที่มั่นคงและปลอดภัย ประตูบ้านเปิดออก มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนรออยู่ เธอยิ้มให้แพทองธารอย่างเป็นมิตร สวัสดีค่ะเธอกล่าว ฉันจะดูแลคุณในระหว่างที่คุณอยู่ที่นี่ แพทองธารเพียงแค่พยักหน้า เธอก้าวลงจากรถ เดินเข้าไปในบ้านอย่างช้าๆภายในบ้านดูอบอุ่น มีแสงไฟสลัวๆและเฟอร์นิเจอร์ที่ดูสบายตา มันเป็นความอบอุ่นที่เธอต้องการในตอนนี้ ผู้หญิงคนนั้นพาเธอไปยังห้องพักส่วนตัว เป็นห้องที่ดูสะอาดและเรียบร้อย มีเตียงนอนที่นุ่มสบาย คุณพักผ่อนก่อนนะคะเธอกล่าว พรุ่งนี้เช้าเราจะคุยกันอีกที แพทองธารพยักหน้ารับคำ เธอต้องการพักผ่อนจริงๆร่างกายและจิตใจของเธอเหนื่อยล้าเกินไป หลังจากผู้หญิงคนนั้นออกไป เธอก็ทิ้งตัวลงบนเตียง ความอ่อนเพลียทำให้เธอหลับไปในทันที โดยที่ไม่ได้ฝันถึงอะไรเลย เธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อแสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา ความรู้สึกแรกที่เข้ามาคือความงุนงง เธออยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้น แล้วความทรงจำทั้งหมดก็กลับคืนมา ความรู้สึกเจ็บปวดจากการถูกหักหลัง ความไม่แน่นอนในอนาคต ทุกอย่างถาโถมเข้ามาอีกครั้ง แต่ในวันนี้ เธอกลับรู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งขึ้นกว่าเมื่อคืน บางทีการพักผ่อนก็ช่วยให้สมองของเธอได้เรียบเรียงความคิด เธอไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป แม้จะอยู่คนเดียวในห้อง แต่เธอก็รู้ว่ามีคนคอยปกป้องเธออยู่ และเธอก็รู้ว่ามีคนที่รักเธอคอยเป็นห่วงอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเลวร้าย แต่เธอก็จะก้าวข้ามมันไปให้ได้ เธอจะเอาความเจ็บปวดนี้เป็นพลัง เป็นบทเรียนที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น เพื่อวันที่เธอจะได้กลับไปใช้ชีวิตปกติ และเพื่อวันที่เธอจะได้กลับไปทำในสิ่งที่เธอเชื่อมั่น แพทองธารลุกจากเตียง เดินไปยังหน้าต่าง มองออกไปเห็นสวนที่เขียวขจี ต้นไม้ที่ดูมั่นคง มันทำให้เธอรู้สึกสงบ สงบในความวุ่นวายที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอรู้ว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ของการต่อสู้ครั้งใหม่ในชีวิตของเธอ แต่เธอก็พร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม หลังจากวันนั้นชีวิตของแพทองธารก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอใช้เวลาหลายสัปดาห์ในบ้านที่ปลอดภัยแห่งนั้น เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตโดยมีคนคอยดูแลตลอดเวลา การใช้ชีวิตที่ถูกจำกัดพื้นที่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัด แต่เธอก็ยอมรับได้ ในที่สุดวันสำคัญก็มาถึง วันที่ผู้ช่วยของเธอจะถูกนำตัวขึ้นศาล และเรื่องราวทั้งหมดจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ แพทองธารนั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์ ดูข่าวการรายงานสด ภาพของชายที่เธอเคยไว้ใจที่สุดถูกฉายขึ้นบนหน้าจอ ใบหน้าของเขาดูซีดเซียวและไร้ซึ่งความมั่นใจ แตกต่างจากภาพที่เธอเคยเห็นอย่างสิ้นเชิง มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เธอก็ผ่านมันไปได้ การตัดสินของศาลเป็นไปอย่างยุติธรรม เขาได้รับโทษตามความผิด และชื่อเสียงของเธอก็ได้รับการกู้คืน ความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้ประชาชนเข้าใจ และให้กำลังใจเธออย่างล้นหลาม หลังจากเรื่องราวทั้งหมดจบลง แพทองธารก็กลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่ชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอรอบคอบมากขึ้นในการเลือกที่จะไว้ใจใคร และเข้มแข็งขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา เหตุการณ์ในวันนั้นกลายเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิต บทเรียนที่สอนให้เธอรู้ว่า อำนาจและผลประโยชน์สามารถเปลี่ยนคนให้เป็นปีศาจได้ แต่ความจริงและความดีงามก็สามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้เช่นกัน เธอเดินออกมาจากบ้านที่ปลอดภัย สูดอากาศบริสุทธิ์อย่างเต็มปอด ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ รอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากความสุขชั่วคราว แต่มาจากความสงบภายในใจ แพทองธารก้าวเดินต่อไปในเส้นทางชีวิต พร้อมกับความทรงจำที่เจ็บปวดแต่ก็มีค่า และพร้อมที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมด้วยมือของตัวเอง